เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆนะผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับคันนี้ ราคาเพียง สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับรถเดิมๆบอดี้สวยๆรูปทรงสวยๆครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับสุดคุ้มถูกกว่าหน้าเต็นท์ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนนะครับ เครื่องเดิมๆแอร์เย็นช่วงล่างดีขับทางไกลได้สบายเลย เล่มเอกสารครบนะครับราคานี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจเอาไว้ด้วย มาดูภายในกันต่อนะครับภายในสวยใสกิ๊บสะอาดเหมือนใหม่มีชุดเครื่องเล่นเสียงครับมีแผงซาว ใช้สองระบบครับคันนี้น้ำมันและแก๊ส เครื่องยังดีครับบอดี้ยังดีขับทางไกลได้สบายเลยครับใช้งานได้เลย ครับเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้ครับก็เลยขาย คุ้มๆคันนี้ไปใช้งานได้สบายๆห้องโดยสารยังสภาพดีครับเบาะไม่ขาดภายในสวยสะอาดแผงสวิตช์เป็นลายไม้ครับสนใจก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่พระรามสองนะครับพระรามสอง ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ห้องเครื่องครับสวยๆเดิมๆ ห้องเครื่องสะอาด ตะเข็บหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ